เพื่อนๆคะ อู้ อ๋อ รู้สึกกับตัวเองแปลกๆนะคะ เพิ่งนึกได้ว่าตัวเองทา ทาตาสีขาว <laughs> ฝนตกค่ะ ตกอย่างแรงเลย เมื่อกี้เห็นแดดออกมาหน่อยนึง อ่า คิดว่า แดดจะออก สดใสที่ไหนได้คะ ฝนตกแล้วน้องนิกกี้เขาก็ไม่เอาเสื้อแจ็คเก็ตมาด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะคอยดูวันนี้ ใครจะเป็นหมาน้อยเปียกน้ำนะคะ เพื่อนๆ พี่พาได้รับ ไฟเขียวให้พี่พาไลฟ์สดแล้วนะคะ แต่พี่พายังไม่ได้ที่ยังไม่ได้ไลฟ์วันนี้เพราะว่า พี่พายัง จริงๆแล้วมันได้ตั้งแต่เมื่อวันสองวันนะคะ แต่พี่พาก็ พอดีมันมันครบรอบ anniversary ของอ ที่พี่พาแท้งลูกไปนะคะ ก็ พี่พาก็เวลาที่ว่าครบรอบแล้วพี่พาก็จะ อารมณ์บ่จอยนิดนึงก็จะจะเป็นมีอาการหงุดหงิดหงุดหงิดแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ นะคะเพื่อนๆแต่ก็ เวลามันมันนานแล้วล่ะค่ะมัน นานมา ยี่สิบสี่ปีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่พาน้อยใจที่ เมื่อวานนี้พี่พาโมโหให้แฟนเกือบจะ เกือบจะ ถวายสากกระเบือให้คุณสามีนะคะ จำไม่ได้ค่ะทุกปีเลยล่ะค่ะจำไม่ได้ แล้วเวลาแกแกลืมนะคะ ลืมวันที่วัน พี่พี่พาจะถือว่า ครบรอบที่ ที่ที่คุณหมอเขาเขาเอาน้องออกนะคะ แล้วแกก็ลืมพี่พาก็ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะเมื่อก่อนเมื่อก่อนต้นไม้มันยังไม่มีดอกใช่ไหมคะพี่พาก็จะเอาดอกไม้ไปวางตรงต้นไม้นั่นแหละค่ะ แล้วก็ระลึกนึกถึง น้องนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ต้นไม้มันเป็นมันมีดอกแล้วค่ะ ต้นไม้ก็แก่แล้วล่ะ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ พี่พาก็ ก็เมื่อมันมันมันหาสาเหตุไม่ได้ค่ะเพื่อนๆว่าพี่ภาโกรธเรื่องอะไรว่าพี่ภา คือเราก็คงจะพูดได้นะคะแบบว่ามัน upset นะคะมันมัน มันยัง คิด คิดย้อนหลังไปนะคะยังเสียดายทุกวันนะคะถ้าน้องอยู่ป่านนี้น้องก็ยี่สิบสี่แล้วใช่ไหมคะพี่ภาก็จะมีลูกเพิ่มมาคนนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เป็นอะไรที่พี่ภาก็รู้สึกมันไม่หายอะค่ะเพื่อนๆก็ไม่รู้ เมื่อรู้เมื่อไหร่จะหายนะคะ เมื่อก่อนนะคะเวลาพี่ภาไปเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ เอ่อ พนักงานนะคะพนักงาน ทำความสะอาด สนามบินบ้านเรานะคะ ที่ พอเวลาพี่ภาจะเข้าไปในห้องน้ำพี่ภาก็จะถอดเอา เสื้อเอาอะไรหรือว่าเอากระเป๋าวางไว้ให้แฟนดูแล้วก็แล้วก็ให้ น้องๆยืนดูแล้วพนักงานเขาจะยืนมองพี่ภาอยู่พอพี่ภาเดินผ่านหน้าเข้าไปนะคะน้องๆพนักงานที่ใส่เสื้อสีฟ้าๆหรือสีสีอะไรพี่ภาก็จำไม่ค่อยได้แล้ว มันมันมันนึกได้ไปไปทั่วสีสีฟ้าอ่อนนะพี่ภาว่านะพนักงานทำความสะอาดที่บ้านเรานะคะ เขาชอบบอกโอ้ยลูกๆน่ารักทั้งสี่คนเลยพี่ภาก็มองหน้ามองหลัง ก็นับหนึ่งสองสามมันนับเท่าไหร่พี่ภาก็ได้ ก็ได้แค่สามคน แล้วใครพี่ภาก็มองดูใครมายืนกับลูกเราหรือเปล่าอะไร ไม่มีใครมายืนนะคะเพื่อนๆไม่มีใครมายืน อยู่ณตรงนั้นไม่มี ไม่มีใครเลยค่ะ แล้ว เขาคงไม่คิดว่าสามีพี่ภา เป็นลูกพี่ภาหรอกค่ะเพราะผมแกขาวผมแกขาวตั้งนานแล้วพี่ภาก็ ก็มีความอบอุ่นนะคะเพราะเวลาพี่ภาจะกลับไปบ้านนะคะพี่ภาจะกลับไป เอ่อ เที่ยวบ้านเรานะคะพี่ภาก็จะบอกว่าไปลูกไปไปเที่ยวกับแม่ เราจะไปเที่ยวกันเราจะไป holiday กันจะเรียกเรียกลูกอย่างนี้ประจำเลยนะคะไปหาคุณยายกัน จะพูดอย่างนี้นะคะ หรือว่าน้องเขายังวนเวียนอยู่กับพี่ภาหรือว่า หรือว่ายังไงคะเพื่อนๆขาพี่ภาก็ นะคะพี่ภาก็คิดคิดแล้วก็ ไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะที่เป็นอย่างนี้นะคะเป็นแล้วอีกครั้งหนึ่งในร้านอาหารค่ะ ในร้านอาหาร น้องก็ มาถาม ว่ารับดื่มอะไรพี่ภาอย่างสมมติพี่ภาก็จะเอาน้ำดื่มน้องๆเขาก็จะสั่งของดื่มของเขา แล้วน้องอีกคนละคะ เอาอีกแล้ว จริงๆนะคะเพื่อนๆ บางที เวลาที่เขาแจกน้ำดื่มนะคะ เขาจะเอาน้ำมาวาง หกที่เด็กสี่คน ห้าทั้งแม่หกทั้งพ่อ เพื่อนๆครับ เป็นอะไรที่ให้พี่ภาขนลุกมาบ่อยมากเลยค่ะนะคะ พี่ภาเลยคิดว่าหรือว่าน้องเขายังห่วงเมื่อเมื่อวานนี้พี่ภาก็เลย จุดธูปก็ไม่เคยพูดนะคะ จริงๆ จริงๆนะคะ เพื่อนๆพี่ภาไม่เคยพูดเลยนะคะ ไม่เคยพูดเลยบอกว่า เอ่อให้ลูกไปหรือว่าอะไรนะคะ แต่เมื่อวานนี้นะคะ พี่ภาไปจุดธูปแล้วพี่ภาก็บอก ลูกไปเถอะ ไม่ต้องห่วงแม่ ไม่ต้องห่วงแม่หรอกนะ ไปไปดูแลคุณย่าไปดูแลคุณยายนะลูกนะ ไปเป็นนางฟ้า พี่ภาเวลาพี่ภาพูดแล้วพี่ภาก็คิด ยี่สิบสี่ปีพี่ภาทำอย่างนี้ของพี่ภามาทุกปี เพราะว่าในความรู้สึกของพี่ภาเหมือนกับ เหมือนกับเขาเขาอยู่ใกล้ตัวเราตลอดเวลานะคะ อันนี้พี่ภาคิดว่าหลายๆคนคงจะเป็นเหมือนพี่ภานะคะ คงจะ ที่เราไม่พร้อมที่จะจะเสียลูกนะคะ แต่พี่ภาก็ แล้วพี่ภาก็จะมีอคติ อ่านิดๆกับคนที่ ถ้าใคร ถ้าใครมา ถ้าพี่ภารู้ว่าใครจะทำแท้ง พี่ภาจะห้ามสุดฤทธิ์เลยล่ะค่ะ พี่ภาจะไม่ยอมให้เขาทำ ตอนที่พี่ภาทำร้านอาหารอยู่เหมือนกัน พนักงานพี่ภา จะมาขอลางานหยุด เพื่อไปทำแท้ง พี่ภาก็ยื้อนะคะ ไม่ให้หยุด ไม่ให้ ไม่ให้นั่น จนมันบอกว่ามันต้องทำ เพราะว่าถ้ามันไม่ มัน อ่า เขาเป็นน้องเขาเป็นคนโคเรียค่ะ พี่ภายื้อไม่หยุดนะคะ พี่ภาโมโหมากเลยค่ะ แล้วเขาก็ลาพี่ภาหยุด ในที่สุดพี่ภาก็ยั้งเขาไม่ได้นะคะ เขาก็หยุดไปเองแล้วก็บอกว่า เขา มา มาทำงานไม่ได้ เพราะว่าเขาไปทำแท้งแล้ว พี่ภาก็เลย เอ่อ แล้วเขาบอกว่าจะให้เขากลับมาทำงานได้เมื่อไหร่ เพราะว่าเขาก็ลาไปหลายอาทิตย์นะคะ สงสัยจะ ไม่ค่อยดี พี่ภาก็เลยบอกเขาว่า ก็ไม่ต้องกลับมาแล้ว เพราะว่า พี่ภาก็คงจะทำใจมองหน้าเขาไม่ค่อยได้อะค่ะ พี่ภาไม่เห็นด้วยกับการทำแท้งนะคะ แล้วตอนที่พี่ภาเปิดร้านอาหารอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็มีน้อง มีน้องคนหนึ่งเขาเคยอยู่ทำงานโรงร่มด้วยกันนะคะ เขามาหาพี่ภา แล้วก็มายืมเอาเงินพี่ภาไป พี่ภาไม่รู้จริงๆค่ะ เขามายืมเอาเงินพี่ภาไปทำแท้ง พี่ภา ไม่รู้จนสี่ห้าปีให้หลังเขา เพราะว่าเงินที่เขาเอาของพี่ภาไปพี่ก็ไม่ได้คืนนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ มีคนมาเล่าให้ฟังก็ตอนก็เขาก็ไปเอาเงินพี่ภานั่นแหละมาทำแท้ง พี่ภาเสียใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ เสียใจจริงๆ มาแล้วค่ะน้องนิก เสื้อก็ไม่มี เสื้อก็ไม่ เสื้อแจ็คเก็ตก็ไม่เอา no jacket Why not have jacket?
Oh, I thought it was going to be sunny today.
โอเคค่ะเพื่อนๆ พี่ภาก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ยังไงแล้วเรามาคุยกันคลิปหน้านะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็พี่ภาก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้ไลฟ์สด เพราะว่าพี่ภาก็คิดว่าตัวเองยังไม่ค่อยพร้อมนะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงเสียงฝนไหมคะ แรงมากเลยค่ะ จริงนะพี่ภามองมายืนอยู่ท้ายรถ โอเคนะคะ เพื่อนๆค่ะพี่ภาก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงเราค่อยพบกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามให้พี่ภานะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามพี่ภา ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ พี่ภารักและเป็นห่วงทุกคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ